สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยด้วยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้เราก็มาพูดถึง เรียกว่าตัวใหม่ที่กำลังจะได้แล้วกันนะครับของ Warriors อย่าง JaMychal Green เนาะได้ Green เข้ามาอีกคนแหละนะครับซึ่งโอเคแหละเรารู้ว่ามันไม่ใช่ Big Name ไม่ใช่แบบดิวสนั่นโลกนะครับแต่ผมส่วนตัวเลยตั้งแต่บอกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าค่อนข้างที่จะชอบกับดีลนี้นะ ผมค่อนข้างที่จะชอบกับดีลนี้นะครับ ถ้าเอาแบบสั้นๆเนี่ยก็คือปีที่แล้วเขาเล่นอยู่กับ Denver Nuggets แล้วก็โดนเทรดไป OKC นะครับ แล้วก็ เนี่ย The Warrior expected addition of veteran forward JaMychal Green who reportedly will accept a buyout from Oklahoma City Thunder ก็คือน่าจะเดี๋ยวจะ buy out กับ Oklahoma City Thunder และจะมาเข้าร่วมทีมกับ Golden State Warrior นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวผมไม่ได้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ขนาดนั้น แต่มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า อย่างที่เรารู้กันครับว่า ทางด้านของ Warrior เนี่ย ไม่มีเนมันยาบีลิซ่าละไปเฟเนบาเช่ถูกป่ะแล้วก็ทางด้านของออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยไปอยู่กับโตรอนโตแรปเตอร์นะครับก็แน่นอนอ่ะเขาเสนอสัญญาน่าจะให้ได้มากกว่า Warrior นะครับทีนี้เรื่องที่มันน่าสนใจแล้วเราควรจะมาดูกันมันคือ การได้จากไมเคิลกรีนมา มันทดแทนตรงไหนบ้างถูกปะ นะครับมันทดแทนตรงไหนบ้าง ทีนี้แหละสิ่งที่เราต้องดูก็คือ เฮ้ย ได้ดอนเต้ดิวิเชนโซมาแทนทางด้านของ GP2 แล้ว ถูกปะทีนี้ไอการที่ขาดตำแหน่ง stretch big ออกไปเนี่ย ผมขอรวมทางด้านของบิลิซ่ากับทางด้านของ Otto Porter Jr. เนี่ยเป็น stretch big แล้วกันผมขอรวม <coughs> ออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เป็น big ด้วยเลยแล้วกันนะครับ แกสูง6ฟุต8เนาะ การได้JaMychal Green มา มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นพอสมควรในการที่จะเข้ามาแทนออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์แล้วก็เนมันยาบีลิซ่าที่ขาดหายไปรวมถึงในปีหน้าเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าทางด้านของอิกกี้จะสามารถลงเล่นได้กี่เกม หรือว่าจะฟิตพอไหมจะอยู่กับทีมต่อยังไงโอ้ดูนี่นั่นเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นการเสริม depth ในเรื่องนี้ ผมเลยบอกว่า เฮ้ย มันโอเคเว้ย มันโอเคนะครับ แล้วทีนี้หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักว่า เฮ้ย JaMychal Green แม่งคือใครวะ คือต้องบอกก่อนว่า JaMychal Green เนี่ยเขาเล่นเป็นตำแหน่งประมาณนี้แหละฮะ ประมาณ stretch 4 เนาะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ แกมีส่วนสูงอยู่ที่ 6 ฟุต 8 นิ้ว น้ำหนักประมาณ 227 ปอนด์หรือว่า 230 ปอนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็โอเค เป็นไซส์ที่เรียกได้ว่าเล่น 5 ก็ได้ เล่น 4 ก็ได้ หรือว่าจะเล่น 3 ในบางโอกาสก็ได้ ถูกไหมครับ แล้วถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเป็น stretch big ก็ต้องมีการยิงที่ค่อนข้างดี ถูกปะ ต้องมีการยิงที่ค่อนข้างดีครับ ซึ่งทางด้านของ JaMychal Green ปีที่แล้ว 3 แต้มอยู่ที่ 26% แล้วคำถามก็คือแอดมึงพูดอะไรออกมาวะเชื่อ stretch big ยิง 26% ให้คริสโยซ่าไปยิงดีกว่าเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ครับทุกคนใจเย็นๆก่อนผมเข้าใจตอนผมมาเช็ค stat ผมก็เข้าใจคือ ต้องบอกว่าปีนี้ทางด้านของ JaMychal Green เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะฟอร์มในเรื่องการยิง 3 แต้มนะค่อนข้างที่จะหล่นฮวบลงไปอ่ะใช้คำนี้แล้วกันค่อนข้างที่จะหล่นฮวบลงไปแต่ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่ การ project ว่ามันจะหล่นฮวบแบบ แย่ขนาดนั้นนึกภาพออกปะคือถ้าเราย้อนกลับไปดูสักนิดนึงเนี่ยครับในปี 2020 ถึง 2021 เนี่ยทางด้านของ JaMychal Green นะครับมีการยิง 3 แต้มอยู่ที่ 3.4 ลูกต่อเกมและมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% นะครับทุกคนอันนี้คือปี 2020-2021 ทีนี้ เราย้อนกลับไปตอนที่เขาอยู่กับ Clipper หน่อยดีกว่าปี 2019-2020 ครับเขายิง 3 แต้มไปประมาณ 3.8 ลูกต่อเกมนะครับลงไป 38.7% ย้อนกลับไปอีกครับตอนที่อยู่ Clipper ปีแรกครับ ยิงไป 3.3 ครั้งยิง 3 แต้มลงไป 41.3% ย้อนไป Memphis ปีสุดท้ายที่เขาอยู่ครับยิงไป 2.3 ครั้งนะครับลงไปประมาณ 39% และก่อนหน้านั้นอีกมัน TOT เนาะมันก็คือแบบอ่ะรวมๆแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะดูดีครับและตลอดอาชีพของเขาเนี่ยคือในช่วงแรกๆมันอาจจะแบบมาฉุดรั้งค่าเฉลี่ยรวมถึงปีสุดท้ายด้วยเนี่ยมันเลยเหลือประมาณ 36.6 ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น stretch big ที่ยิงค่าเฉลี่ยของตัวเองได้ประมาณ 37% เว้ยใน attempt ประมาณ 2-4 ครั้ง ซึ่ง it's okay it's okay มากแล้วผมยังมีความเชื่อว่าไอ้ปีที่แล้วอ่ะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์วิปริตแปรปรวน something บางอย่างที่ทำให้อยู่ดีการยิง3แต้มของ JaMychal Green มัน drop ลงไปขนาดนี้แต่ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูก็คือนี่ครับอันนี้คือเขาเป็นหลายๆคนพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะแบบทั้ง The Athletic นะครับรวมถึงทางด้านของ NBC Sports ด้วยนั่นก็คือย้อนกลับไปในวันที่แบบทางด้านของ JaMychal Green ฮะเล่นให้ LA Clipper เนาะแล้วตัวของเขามีการยิง3แบบนี้ฮะ เนี่ยลูวิลเลียม เดี๋ยวรอ JaMychal Green คือเบอร์4นี่นะรออยู่ตรง corner ถูกป่ะปึ๊บปึ๊บข้ามไปข้ามไปแล้วก็เนี่ยฮะ JaMychal Green รออยู่ตรง corner แล้วก็ยิง bang นะครับนะหลายๆคนพูดถึงแบบการที่เจอ Golden State Warrior ใน Playoff เว้ยตอนที่เขายังอยู่กับ Clipper อยู่นะเพราะว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีครับเขาทำสถิติในการยิง3แต้มได้ค่อนข้างดีอย่างเช่นลูกนี้อ่ะอย่างเช่นลูกนี้ดูเนี่ยแล้วอีกอย่างที่ผมชอบคือเขาโพสต์คนตัวเล็กได้บ่อยเว้ยเขาชอบเล่นโพสใส่คนตัวเล็กเหมือนกันนะเนี่ยพอ mismatch ปุ๊บอ่ะไม่ได้ mismatch แล้วกลับคืนแล้วเล่น pick and pop ออกมายิงเนี่ยหลอกแล้วก็ยิง3นะครับเฮ้ยซึ่งเขาทำได้ดีเว้ยซึ่งเขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราจะพูดถึง ตำแหน่ง stretch four ถูกปะเราต้องมาเปรียบเทียบกับ Otto Porter หน่อย ผมว่าเรื่องความ physical อะทางด้านของ JaMychal Green น่าจะมีมากกว่าเว้ยแล้วทางด้านของ Warrior ไม่ค่อยมีคนที่แบบ physical หนักๆ เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ การได้JaMychal Green มาก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ใน minute บาง minute ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ตัวของ Otto Porter Jr. เนี่ยถ้าเราจะไปเปรียบเทียบนะครับ การยิง 3 แต้มปีที่แล้วของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37%การยิง 3.4 ครั้ง ซึ่ง attempt ใกล้ๆเคียงกันนะ แม้ว่าจะไม่เข้าเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเทียบอะผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับเดนเวอร์ปี 20-21 นะ ไม่เอาปีที่แล้วนะเขายิงไป 3.4 ครั้ง ยิงลง 39%หรือก็คือ 40%นะครับทางด้านของออโต้เนี่ย ยิงปีที่แล้วไป 3.4 ครั้งลง 37%เอาง่ายๆคือมันใกล้เคียงกันมากๆฮะใกล้เคียงกันมากๆ ถูกไหมแล้วตำแหน่งที่ออโต้เล่นถามว่าทำไมผมถึงบอกว่า เฮ้ยเขามาแทนออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์หรืออาจจะแทน minute ของบีลิซ่าได้เลย นั่นก็คือนี่ฮะ ทางด้านของออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์นะครับในทางด้านของออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยในปีที่แล้วอ่ะ ในปีที่แล้วออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์นะครับ นี่ฮะเขาเล่น PF ไป 64%เว้ย แล้วก็เล่นเซนเตอร์ไป 36%นี่คือของออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์นะ ปีที่แล้วออโต้เล่นไป 64%ในการเล่นเป็น PF นะครับ เล่นเซนเตอร์ไป 36%ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับ JaMychal Green นะ เปรียบเทียบกับ JaMychal Green เราจะเห็นว่า เฮ้ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาก็เล่นตำแหน่ง PF เยอะเหมือนกัน แล้วก็มีไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์เป็น stretch 5 ด้วยเหมือนกัน นี่คือจุดที่มันค่อนข้างเหมือนกันเว้ยกับออโต้ คือมันน่าจะมากกว่าบีลิซ่านะ แต่ว่าด้วยความ athletic ด้วยการที่สูง6ฟุต8มีwingspan 7ฟุต2ของ JaMychal Green และความ athletic อ่ะ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะพอมีtrait ในการเป็น rim protector อยู่บ้างเว้ย เออแบบลูกบล็อกในไฮไลท์ลองไป search ดูผมว่าเอ้ยก็มีก็น่าสนใจแล้วเขาเป็นคนที่athletic อย่างที่บอกเนาะแบบกระโดดก็ใช้ได้แม้ว่าตัวของเขานะครับแม้ว่าตัวของเขาจะมีอายุที่มากกว่าออโต้นะคือ JaMychal Green เนี่ยอายุ 32 นะครับส่วนออโต้เนี่ยนะครับอายุน่าจะประมาณแบบ เท่าไหร่เองอะ20 นิดๆเองปะ เนี่ยอายุ 29 JaMychal Green อายุ 32 แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย JaMychal Green ยังมีอะไรเหลือในแท้งอีกนะครับยังมีอะไรเหลือในแท้งอีก เพราะฉะนั้นการมาเป็น stretch four มาเป็น big แบบ stretch big ให้ Warrior ผมว่าไม่แย่ แล้วทีนี้ หลายๆ คนอาจจะตั้งคำถามไม่จริงๆ ผมอาจจะตั้งคำถามแหละว่า เฮ้ย ตัวของเขาเนี่ยสามารถยิง 3 แต้มตรงไหนได้บ้าง ถูกปะคือถ้าจะไปดูJaMychal Green เนี่ย เรื่องการยิง 3 แต้มว่ายิงตรงไหนได้บ้างเนี่ยนะครับ ต้องมาดูตรงนี้ฮะ คือปีที่แล้วอ่ะ corner three มันจะเยอะหน่อยเว้ยนะครับ มันจะเยอะหน่อยนะครับ อยู่ที่แบบ 30%อะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปมันจะเหลืออยู่แบบ 27 23 21 อะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ที่ยิงได้ 3 แต้มได้ทุกที่เนาะ เออ ยิง 3 แต้มได้ทุกที่เนี่ย ผมว่าก็ไม่แย่เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเขายิง 3 แต้มไป 51.9% คอน three แบบการยิง corner three อ่ะเปอร์เซ็นต์การยิงไม่ใช่การที่ยิงลงนะ แต่เปอร์เซ็นต์ที่ยิงจาก corner three อ่ะอยู่ที่ 20 24.1%ถูกไหมนะครับ แต่เขายิง 3 แต้มไป 51 หรือว่า 52%เลย 3 แต้มคือการที่ยิงไปนะ คืออันนี้ไม่ใช่ลูกที่ลงนะ แต่ field goal attempt เออ มันคือ field goal attempt เว้ย field goal attempt 3 แต้มคือแบบ 52%อ่ะ คือยิง 3 แต้มเยอะมากนะออโต้อะถ้าเปรียบเทียบกับ field goal โดยรวมทั้งหมด ซึ่งโอเค JaMychal Green ปีที่แล้วอาจจะแตะ 30%ใน corner 3 แล้วก็ field goal attempt ในเรื่อง 3 แต้มอาจจะ 38%แต่ถ้าไปดูปีอื่นๆน่ะ มันก็ใกล้เคียงกับออโต้ครับอ่ะอย่างเช่นเดนเวอร์ปี 2020-21 เนี่ยนะครับ 3 แต้มของเขาเนี่ยก็เขายิง 3 แต้มเนาะเป็น field goal หลักๆ คือ 53%แล้วก็มี corner 3 แค่ 27%ก็เปรียบเทียบใกล้ๆเคียงกันเลยกับ Otto Porter Jr. ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะทำให้ดูก็คือต้องขอแชร์อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอแชร์อันนี้แป๊บหนึ่งเว้ยทุกคน อันนี้ นะครับเอาไม่ใช่ อันนี้มันโยคิดนะครับ ขออนุญาตผิดผิดผิดนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ครับทุกคน นี่นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือนี่ฮะทางด้านของ JaMychal Green นี่เบอร์4นะ ทุกคนเห็นเบอร์4ไหมทุกคนเห็นเบอร์4ไหมเอาไม่เอานี้ ผมที่ผมอยากจะแสดงให้เห็นคือ เอ้ยเขายิง3แต้มข้างบนก็ได้ เนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็ไม่ใช่อีกอยู่ดีแป๊บนึงนะอ๋อมันมาหลังจากเพลงนี้ นี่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 นะครับปึ๊บ เนี่ยปั๊บเนี่ยเห็นไหมเขายิงจาก top of the key บึ้มนะฮะอ่ะ3แต้มของ JaMychal Green นะ ตอนเล่นอยู่กับคลิปเปอร์นะครับปึ๊บวนออกมาปั๊บยังไงฮะ ยิงนี่แล้วก็ offensive rebound ได้อีกนะครับ หรือถ้าจะเป็นลูกนี้อ่ะลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ที่อยากให้ดูนะครับ เนี่ยคือสกรีนมาสกรีนข้างบน แล้วก็ป๊อปออกไปข้างบน แล้วก็ยิง top of the key เห็นปะเนี่ยเฮ้ยเขาไม่ได้ยิงได้แค่ corner ว่ะ ถูกปะอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากรู้ว่าเฮ้ยมันยังไงวะ ซึ่งก็โอเค เขายิงได้มากกว่า corner เว้ยเนี่ยเนี่ยปุ๊บสกรีนออกมาแล้วป๊อปเห็นปะเนี่ยเนี่ยตัวของเขาป๊อปออกมาอีกแล้วสกรีนแล้วป๊อปออกมา แล้วก็ยิงข้างบนนะครับ bang ซึ่งค่อนข้างโอเค ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ยิงแบบเขาไม่ได้ยิงได้แค่ corner ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเว้ย เพราะว่ามันจะได้มีความหลากหลายในการยิง 3 แต้ม หรือว่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่เดียวในการยิง นึกภาพออกไหมทุกคน เออ อันนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีเลย แล้วผมรู้สึกโอเค หลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างที่จะทดแทนออโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ได้พอสมควรเลยแหละนะครับ แล้วนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ The Athletic เขาได้พูดไว้นะ ก็คือแบบว่า เรื่องการเปอร์เซ็นต์การเก็บ defensive rebound เนี่ยนะครับเรื่องการเก็บเปอร์เซ็นต์ defensive rebound เนี่ยก็เหมือนจะมากกว่า Otto Porter Jr. ด้วย แล้วถ้าจำไม่ผิดอ่ะการ rebound เนี่ยนะครับการ rebound เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะ การ rebound ก็ใกล้เคียงกันแต่เหมือนถ้าดูจากหลาย ๆ ปีอ่ะอาจจะเป็นทางด้านของ JaMychal Green ที่มีtotal rebound อาจจะดีกว่า ถ้านับจาก minute หรือเปล่านะครับ เนาะนั่นแหละนะครับ ก็ ต้องรอดูกัน ต้องรอดูกันสำหรับตัวของ JaMychal Green นะฮะอ่ะแล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งคือทางด้านของโยคิชเคยบอกด้วยนะครับว่า I like to play with him for the rest of my life นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าตัวของ JaMychal Green เนี่ยมันทำได้หลากหลายอย่าง นึกภาพออกปะนะครับ เนี่ย part of the reason the Nuggets were willing to part with him was because of his down season from the ก็คือ อย่างที่ผมบอกว่าเขายิง 3 แต้มเหลือแค่ 26.6%อ่ะ ถูกปะ คือเดนเวอร์อ่ะ เซ็นสัญญา 2 ปี 16.4 ล้านใช่ป่ะ แต่ปีที่แล้วยิง 3 แต้ม 26.6%อ่ะ มันแบบว่ากำลังพุ่งขึ้นมาแล้วก็แบบร่วงร่วงหล่นเกินไปเยอะอะนะครับ คือการที่ยิง 3 แต้มแล้ว defense ได้อะมันดีกับนิโคลาโยคิชอยู่แล้ว มันจะได้แบบ space ให้ cut ได้อีกอะไรอีก offensive rebound ได้อีก มันค่อนข้างฟิตกับนิโคลาโยคิช นิโคลาโยคิชก็เลยแบบว่า เฮ้ย ผมอะอยากที่จะเล่นกับ JaMychal Green ไปตลอดเลยนะนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า he made 39.9%ก็คือไอ2ปีที่แล้วอะ ไม่ใช่ปีที่แล้วนะ ปีก่อนหน้าปีที่แล้วอะนะครับเนี่ย and fit perfectly next to Nikola Jokic as an interior presence to guard wings and center อ่ะอันนี้ก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นมาอีกว่า เฮ้ย ตัวของเขาอ่ะสามารถน่าจะป้องกันได้ตั้งแต่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง 4 แล้วก็ตำแหน่ง 5 ผมอาจจะไม่ได้หวังอะไรกับการที่ไปป้องกันตำแหน่ง 1 กับตำแหน่ง 2 นะ เออ แต่ว่า เฮ้ย ถ้าคุณกันตำแหน่ง 3 4 5 ได้พอสมควรเนี่ย โดยเฉพาะตำแหน่ง 4 ผมรู้สึกว่า that's good man that's okay เลยกับการที่ได้มาในผมคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาที่แบบไม่ได้แพงอ่ะ ขั้นต่ำอ่ะ เออ นะครับ การที่ได้มาประมาณเนี้ย แบบมี veteran minimum อย่างเงี้ย เฮ้ย ผมว่าใช้ได้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แบบเป็นตัวเลือกที่ดีเลยอะใช้คำนี้ดีกว่า ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะยิง 26%เนี่ย แต่เขาก็ยังได้ประมาณ 16 minute per game rotation regular because he provides some of the similar size นะครับ มีไซส์6ฟุต8มีการ rebound แล้วก็มีskill การส่งas Porter and Bjelica นะครับ เนาะเนี่ย Porter rebounding was a revelation of Warrior นะ ก็คือแบบดีอ่ะ ดีอ่ะนะครับ เนี่ย ก็คือแบบ เออในปีที่แล้วแบบเปอร์เซ็นต์การ rebound แกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเออมันใกล้เคียงกันเนาะสำหรับ percentage การ rebound ของ JaMychal Green กับออโต้นะครับ แต่ก็นั่นแหละ นั่นแหละ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย It's okay It's okay มาก ๆ ที่ได้ทางด้านของ JaMychal Green เข้ามาแล้วผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีที่ได้เซ็นตัวอะไรแบบนี้เข้ามาในทีมเพื่อให้ roster มัน deep มากขึ้นนะครับอ่ะก็ถ้าใครไม่เคยรู้จักนะ ก็รู้จักเอาไว้เนาะทำความคุ้นเคยกันเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ พอเข้าไปสู่ช่วง regular season ก็จะได้แบบ อ๋อ ไอเนี่ยมันมีtrait เรื่องแบบนี้นะ เรื่องแบบนี้นะนะครับ6ฟุต8น่าจะ defense ได้โอเคเลย 3 4 5 ยิง 3 ได้นะครับ spread ได้มีความ athletic เรื่องการ rebound ก็ค่อนข้างโอเค น่าจะเล่นตำแหน่ง 5 ใน small ball ได้ด้วยหรือเปล่านี้ต้องรอดูสตีฟเคอร์จะทำยังไงนะครับ อันนี้แหละครับสำหรับ JaMychal Green เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฮะ ช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ แล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่มารับฟังรับชมกัน ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย